มีลกเต็มได้ไหนหนาเต็มเบอรค่ะยืนยืนนะต่ลจีกะสจะเข้านองหอยเบมาแล้วจับใจไม่ถึงนี่ข้ามเข้าแล้วจะทำอะไรหนักองสองเส้นเลยสเส้นนี่หนักใช่ไหมข้าไปสองสองจับใจไม่ถึงไม่ต้องเจอได้ห เดี๋ยวปเดี๋ยวผมพูดมากับผมเรียกค่าน้ำไม่คุณปอย่ายอมไม่ปเดี๋ยวผมเรียกค่าน้ำใส่สกค่าน้ำไม่เป็นไรค่าน้ำเขาค่าน้ำต้องแพงด้วยข้าไฟเนี่ยข้าไฟข้าวไฟแพงกว่าค่าน้ำพูดอะไรก็ได้ที่ให้ให้เจ้าบ่าวเขาพอใจเดี๋ยวจะให้ถ้าไม่พอใจไม่ให้เสบ่าสบ่าก็ต้อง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 พูดได้ดีพูดได้ดีให้เลาะเออถ้าอะาร ก็ขอให้เจ้า่าวรักเจ้าสาวมากๆแล้วก็ขอให้มีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเมืองนะ <c oughs> <c oughs>

you want.